สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าไปเรื่อยนะฮะ สำหรับ อี พี นี้นะฮะ เราก็จะออกนอกเรื่องของนิทานชาดกกันมานิดนึงนะครับ คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะฮะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราทุกคนนะฮะไม่อยากให้เกิดขึ้นมา แล้วก็ มันก็เลี่ยงไม่ได้นะฮะ คือในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเราเนี่ยก็เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นมากมายนะฮะ แล้วก็ ในภัยพิบัติพวกนี้ก็มักจะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าบางเหตุการณ์เนี่ยก็แทบเรียกได้ว่ากวาดล้างเอาประชากรนะฮะมนุษย์ที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยไปจนหมดเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยก็คือเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดนะฮะที่ถล่มนครปอมเปอีนะครับ คือนครปอมเปอีเนี่ยก็เป็นเมืองของอาณาจักรโรมันโบราณนะฮะ ซึ่ง ที่ตั้งของเขาเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยก็มีภูเขาไฟเวซูเวียสซึ่งอยู่ห่างจากนครปอมเปอีเนี่ยไปเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้น แล้ว ประเด็นก็คือว่าภูเขาไฟลูกนี้เวซูเวียสเนี่ยก็เป็นภูเขาไฟที่ยังคงประทุอยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งนครปอมเปอีเนี่ยว่ากันว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่เป็นศูนย์การการค้าขายทางทะเลนะฮะ แล้วก็ทำให้ภายในเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยสินค้าแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น โรงละคร สนามกีฬา ซึ่งไอ้ตรงสนามกีฬาเนี่ย ถ้าทุกคนงงว่าคืออะไรนะฮะ ทำไมทำไมสมัยนั้นถึงมีสนามกีฬาด้วย ถ้าบอกว่าสนามกีฬาเนี่ยคือเป็นสนามกีฬา Gladiator เนี่ย ทุกคนก็คงจะนึกออกขึ้นมาบ้าง ก็คือเป็นสนามกีฬาสำหรับให้มนุษย์เนี่ยคนเราเนี่ยมาสู้กันให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะฮะ และที่สำคัญก็ยังเป็นที่พักตากอากาศของบรรดาเศรษฐีชาวโรมันอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแทบจะไม่มีสัญญาณเตือนอะไรล่วงหน้าเลย และหนึ่งวันก่อนที่จะเกิดการระเบิดของภูเขาไฟเวซูเวียส นครปอมเปอีเนี่ยก็ได้จัดงานเทศกาลบูชาภูเขาไฟและเทพเจ้าแห่งไฟซะด้วย โอ้โห คือชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาไม่ได้รู้เลยว่าการบูชาเทพเจ้าหรือบูชาภูเขาไฟเทพแห่งไฟอะไรอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยภูเขาไฟเนี่ยจะนำมาซึ่งความหายนะแก่ตัวเองนะฮะ อยู่ๆนะฮะภัยพิบัติทางธรรมชาติก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คริสตศักราช เจ็ดสิบเก้า นะฮะ เวลาบ่ายโมงตรง ภูเขาไฟเวซูเวียสเนี่ยก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงเลย จนทำให้แผ่นดินไหวท้องฟ้าสั่นสะเทือน เออไม่ใช่ แผ่นดินไหวท้องฟ้าขมุกขมัว ภูเขาไฟเนี่ยก็ปล่อยควันและเถ้าถ่านพวยพุ่งไปในอากาศนะฮะ สูงถึง สามสิบสาม กิโลเมตร ทำให้ท้องฟ้าบริเวณนั้นน่ะปกคลุมไปด้วย เถ้าถ่านควันดำทะมึนไปทั่วทั้งเมืองเลย และที่สำคัญที่น่ากลัวยิ่งกว่าเถ้าถ่านพวกนี้นะฮะก็คือหินลาวานะฮะที่พุ่งถล่มนครปอมเปอีนะฮะเหมือนกับฝนตกลงมาเลยแต่ฝนเนี่ยมันก็เป็นน้ำใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นฝนของลาวาและเศษไฟต่างๆเศษหินร้อนอะไรต่างๆเนี่ยพุ่งเข้าทำลายบ้านเมืองตึกราบ้านช่องสถาปัตยกรรมต่างๆให้ถูกทำลายย่อยยับไปเลยนะฮะจนทำให้นครปอมเปอีแห่งเนี้ยกลายเป็นทะเลเพลิงกันเลยทีเดียวและด้วยความที่ว่ามันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแบบนี้ทำให้มีชาวบ้านจำนวนมากนะฮะหนีไม่ทันหรือแม้กระทั่งไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าหายนะเนี่ยมันได้มาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลยนะฮะก็คือว่ามีชาวเมืองเนี่ยจำนวนมากสำลักควันพิษแล้วก็ถูกไฟคลอกตายนอกจากนี้เนี่ยนะฮะไอ้ที่บรรดาลูกไฟเศษลาวาอะไรที่ต่างๆที่มันตกมาอย่างกระหาฝนเนี่ยมันก็ได้ทำให้บ้านพักของเหล่าชาวบ้านก็ถูกไฟไหม้และพังลงมาทับตัวชาวบ้านตายกันไปมากมายนะฮะทำให้ผู้คนกว่า สองหมื่น ชีวิตเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดถ้าออกจากเมืองที่กำลังล่มสลายแล้วเขาจะวิ่งไปไหนล่ะเขาก็ต้องวิ่งไปที่บริเวณชายฝั่งนะฮะที่เต็มไปด้วยเรือจำนวนมากนะฮะที่ลอยคออยู่ชาวบ้านเนี่ยก็เร่งลี้ภัยออกจากนครปอมเปอีเนี่ยทางทะเลแล้วก็การปะทุของภูเขาไฟเวซูเวียสเนี่ยก็ทำให้เศษเถ้าถ่านภูเขาไฟจำนวนมหาศาลเนี่ยไหลขึ้นมาและไหลทะลักพุ่งทะลุออกมาจากปล่องภูเขาไฟเวซูเวียสเนี่ยเข้าไปทับยังนครปอมเปอีทำให้เมืองทั้งเมืองเนี่ยถูกทั้งลาวาและเศษดินเศษฝุ่นของภูเขาไฟเนี่ยถล่มทับลงมาหนาจนขาวโพลนซากศพมนุษย์นะฮะก็เลยถูกห่อหุ้มไปด้วยเถ้าถ่านเช่นกันเลยนะฮะคือว่ากันว่าภูเขาไฟเวซูเวียสเนี่ยก็ได้ปะทุและระเบิดติดต่อกันเป็นระยะเวลาสี่วันนะฮะทำให้นอกจากนครปอมเปอีแล้วเนี่ยก็ยังมีเมืองอื่นๆที่อยู่ในรัศมีทำลายล้างของภูเขาไฟจำนวนมากเนี่ยได้รับความเสียหายและพังพินาศตกตามกันไปตามๆกันเลยคือใช่ว่ามันจะไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะฮะเรื่องภูเขาไฟเวซูเวียสที่จะระเบิดในนครปอมเปอี เพราะว่าในปีคริสตศักราช หกสิบสอง ได้เกิดแผ่นดินไหวนะฮะขึ้นครั้งใหญ่เลยที่นครปอมเปอีแห่งนี้รวมถึงแผ่นดินไหวย่อยๆอีกหลายต่อหลายครั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยคือมันมันก็ต้อง หลายพันปีผ่านมาแล้วเนี่ยคือเขายังไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนของภูเขาไฟระเบิดนะฮะก็ยังคงคิดว่าเป็นเทพเจ้าพิโรธอะไรหรือว่าไงก็ว่ากันไปนะฮะทำให้ยังไม่มีใครอพยพออกจากนครปอมเปอีแห่งนี้จึงทำให้ สิบเจ็ด ปีให้หลังก็ภูเขาไฟก็ได้ระเบิดขึ้นจริงๆนะฮะนำมาถึงความย่อยยับของนครปอมเปอีสุดท้ายเนี่ยนะฮะมหานครปอมเปอีก็ถูกฝังกลบอยู่ภายใต้ชั้นลาวาชั้นหินอะไรต่างๆเนี่ยหนาเป็นร้อยๆชั้นเลยนะฮะและได้ถูกหลงลืมไปจากประวัติศาสตร์นะครับเป็นระยะเวลากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยจนมีนักสำรวจเนี่ยไปค้นพบเศษซากเมืองเนี้ยอีกครั้งนะครับในปี คริสตศักราชนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนครปอมเปอีเนี่ย ก็เป็นซากอารยธรรมโบราณนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศอิตาลีนะฮะ ส่วนภูเขาไฟเวซูเวียสเนี่ยก็เป็นภูเขาไฟเพียงแห่งเดียวบนแผ่นดินยุโรปนะฮะที่ยังคงไม่ดับสนิทนะครับ และก็ยังมีพลังงานอันมหาศาลนะฮะ แล้วก็รอวันที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆนะฮะเกี่ยวกับภูเขาไฟนะฮะที่ทำลายนครอันศรีวิไลนามว่าปอมเปอีนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์นะฮะหรือภัยพิบัติต่างๆที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามหรือสั่นกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการเล่าไปเรื่อยของเราในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ก็แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ